สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเพชร พุ่มพวงลูกชายราชินีลูกทุ่งโพสต์ถึงธันวา ราศีธนูหลังเสียชีวิตกระทันหันเรียกได้ว่าเป็นข่าวช็อกสะเทือนวงการบันเทิงไทยและต้องขอแสดงความเสียใจเมื่อศิลปินที่มีความสามารถของวงการเพลงบ้านเราอีกคนสำหรับธันวา ราศีธนูเจ้าของบทเพลงไก่ตาฟาง สิบเอ็ดรอดอกบเท่าและอีกมากมายนั้นได้เสียชีวิตลงแล้วด้วยโรคโควิด สิบเก้า โดยในโลกโซเชียลทางด้านบ่าววีก็ได้ออกมาโพสต์หลังเพื่อนร่วมวงการเพลงธันวา ราศีธนูเสียชีวิตด้วยโควิดซึ่งบ่าววีก็ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวโดยระบุข้อความอาลัยว่าหลับให้สบายนะพี่ธันวา ราศีธนูใจหายใจหายใจหายและล่าสุดเพชร พุ่มพวงลูกชายราชินีลูกทุ่งโพสต์ถึงธันวา ราศีธนูหลังเสียชีวิตกระทันหันโดยเพชร พุ่มพวงก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวว่าขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของพี่ธันวา ราศีธนูด้วยครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ